มาผมมี Toyota Vios นะครับมาให้รับชมกันอีก1คันนะครับบอกเลยคันนี้โคตรสวยคุณผู้ชมจับจองให้ทันนะครับเลขไมล์วิ่งแค่ 40,000 โลเท่านั้นนะครับกระจังด้านหน้านะครับล้อมงล้อแม็กเนี่ยบอกเลยว่าคมกริบนะครับสภาพอย่างสวยครับผมแล้วภายในเนี่ยแพ้ป้ายแดงไม่ได้จริงๆคันนี้นะครับสวยมากๆให้ร้อยเต็มร้อยคุณผู้ชมงานกริบงานใหม่อีกหนึ่งคันนะใครชอบใครสนใจนะครับผม Toyota Vios อยู่แล้วนะครับไมล์น้อยๆนะวิ่งแบบว่าเบาๆแบบนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบว่าผมเชื่อได้ว่าตัดสินใจได้แน่นอนไปดูคลิปเต็มกันได้เลยครับ มาครับผมสำหรับ Toyota Vios นะครับสภาพสวยๆคัดเกรดสักคันนะ มองข้ามคันนี้ไปไม่ได้จริงๆครับผม นี่คือหนึ่งในหนึ่งเดียวนะใน70คันนะครับของดง Vios ของเราที่ไมล์น้อยที่สุดนะครับและสภาพสวยที่สุดนะ ต้องบอกว่าสวยที่สุดจริงๆนะครับเพราะว่าวิ่งค่อนข้างน้อยนะแล้วก็สภาพนะครับโดยรวมของตัวรถเนี่ยใหม่มากกริบมากคุณผู้ชมสภาพดีสุดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเหลี่ยมมุมสันเหลี่ยมตัวรถนะครับ ในส่วนตัวไฟท้ายไฟหน้านะครับแล้วก็ตาโลโก้ Vios นี่คมชัดมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านหลังอีก2จุดนะฟิล์มติดแล้วด้วยเรียบร้อยรอบคันนะครับล้อแม็กได้อลลอยนะของตัวมิดเลยนะ นี่มาครบนะคุณผู้ชมมาครบจริงๆนะครับคันนี้แล้วดูสภาพโดยรวมนะครับของตัวภายในนะ โหเบาะสวยมากเห็นไหม แน่นๆตึงๆเลยคุณผู้ชมงานดีแน่นอนครับผมจับจองให้ทันนะดูดิภายใน สวยกริบเลยนะครับสวยกริบเลย จับจองให้ทันครับผมบอกเลยว่าของดีนะครับคันนี้คุณผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งวีออสมือ2นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผมบอกเลยคันนี้นะครับพรีเมียมสภาพสวยแน่นอนคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถโอนจองออนไลน์ได้เรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเซ็นได้ถึงหน้าบ้านเลยถ้าใครไม่สะดวกที่จะมารับรถนะครับก็สามารถเอารถสไลด์นะไปส่งถึงหน้าบ้านได้เลยครับผมบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน สำหรับคันนี้นะครับถือว่ามาครบเครื่องเลยคุณผู้ชมได้เป็น Toyota Vios ปี 2019 นะครับราคาสวยเลยคุณผู้ชมอยู่ที่ 359,000 บาท 359,000 บาทนะครับปี 19 เลขไมล์ 47,000 โลนะได้คันนี้ไปไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนคุณผู้ชมจับจองให้ทันนะครับกรอบโคมไฟหน้านะครับบอกเลยว่าใสกริกนะตะเข็บด้านข้างรอยอ้ารอยแตกไม่มีตาโลโก้ Vios คมชัดนะครับกระจังด้านหน้านี่สวยกริบเลยนะครับช่องลมทุกอย่างนะไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักนะครับกรอบโคมสองฝั่งสวยคมคุณผู้ชมตะเข็บทุกอย่างเนี่ยไม่มีเลยสักนิดนะที่รอยอ้ารอยแตกนะไม่มีเลย ในส่วนตัวฝากระโปรงนะครับคมกริบคุณผู้ชมรักยงรักยิ้มไม่มีให้เห็นนะในส่วนตัวล้อแม็กนะครับได้เป็นอัลลอยนะ ตัวนี้สีเทารมดำนะครับ เทารมดำยางปี 2024 นะ กระโหลกซุ้มล้อด้านในนะครับผมตัวโช้คทุกอย่างเนี่ยแต้มสีโรงงานครบๆนะครับ หมุดหมดทุกอย่างนะครับไม่มีรอยแกะรอยไขสภาพอย่างดีคุณผู้ชมจับจองให้ทันนะในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับคุณผู้ชมดูดีสุดเลยนะครับดูดีสุดเลยจับจองให้ได้นะคุณผู้ชมนะนี่หลังคาด้านบนสวยกริบนะครับ สภาพนี้มัน A บวกคุณผู้ชมไม่ใช่ A ธรรมดา A บวกแน่นอนนะครับ แล้วส่วนในส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยคมสวยมากๆตาโลโก้โตต้าคมชัดนะครับ นี่เป็นไง ในส่วนของตัวคอนโซลนะสวยกริบเลยคุณผู้ชม สวยกริบเลยครับผมหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยไขนะตัวแผงประตูทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ นี่แผ่นเพจนะระบุด้วยเครื่องถังปีผลิตแบบชัดเจนหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับ นี่สวยมากคุณผู้ชมสวยจริงนะครับมีคำไหนที่มันจะมากมายไปกว่าคำว่าสวยไหมคันนี้ดีจริงๆนะครับดีจริงๆนี่ ภายในนะครับ โอ้โหนานๆทีนะ นานๆทีนะครับที่แบบมันไม่มีตำหนิเลยคุณผู้ชม คันนี้เนี่ยผมรีวิวเหมือนไม่มีตำหนิเลยนะเอาที่แบบว่าคนที่อยากได้ Vios อยู่แล้วแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้เอาเป็นว่าผมเชียร์เลยนะใครที่หา Vios เรทประมาณปี 19 ปี 20 ปี 21 นะครับมันโฉมเดียวกันนะถ้าดูปี 2019 แล้วเลขไมล์เพียงแค่ 40,000 แบบนี้นะครับต้องรีบจับรีบจองให้ทันนะคุณผู้ชมนะแล้วดูไฟท้ายดิไม่มีรอยแตกรอยร้าวรอยหักเลยคุณผู้ชมตาโลโก้ Vios คมชัดนะครับ นี่ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะมีไปครบๆนะครับผม นี่เป็นไงมาแบบสภาพดีนะเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับบอกเลยคันนี้ อยากให้ได้จริงๆนะอยากให้ได้จริงๆ ของดีๆแบบนี้นะครับพลาดไม่ได้นะคุณผู้ชมนะพลาดไม่ได้นะครับ 359,000 บาทครับผม นี่ ย้ำบ่อยๆเลยนะครับแล้วหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะนะ รอยแกะรอยไขไม่มีเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะครับ ฟูกด้านบนฝากระโปรง ฟูกด้านบนเขาเรียกอะไรฝาเปิดด้านหลังนะครับเนี่ยหมุดทุกอย่างเดิมแท้โรงงานทั้งหมดเลยนะครับสภาพสวยคมมากๆคุณผู้ชม นะต้องเอาให้ได้นะครับหัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยไขเลยเมคอาร์ตคมชัดนะครับโครงสร้างตัวรถนะครับผม นี่คมสวยเป็นที่สุดนะครับคมสวยเป็นที่สุด สภาพอย่างดีนะครับอันนี้เอาไปใช้ยาวๆเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับผม ในส่วนของตัวล้อยางอะไหล่นะครับมีไปเรียบร้อยนะ โครงสร้างด้านหลังนะครับหลุมยางอะไหล่เนี่ยสวยกริบเลยคุณผู้ชมรอยทรงรอยซีลในแท้เดิมโรงงานนะครับ ถุงอุปกรณ์ทุกอย่างมีไปแบบครบๆนะครับคันนี้บอกเลยว่าสภาพอย่างดี มีซีลทางมะพร้าวมีไปเรียบร้อยครบๆนะครับ โครงสร้างนะครับผมบอกเลยว่าสวยกริบคุณผู้ชมงานดีเลยนะครับ อันนี้เห็นไหมเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนหมดนะ ภายในด้านหลังเนี่ยกว้างขวางมากๆ และเมคอาร์ตเนี่ยคมชัดหมดคุณผู้ชม งานดีแน่นอนครับผม จับจองให้ทัน จับจองให้ทันครับผม นี่สวยกริบเลยนะเมคอาร์ตทุกอย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมนะ งานสวยครับผม งานสวยงานกริบงานใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ แล้วมาสวยขนาดเนี้ย ได้ไงเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคุณผู้ชม ดูสีได้นะครับ ดูสีสะท้อนได้นะครับ คมสวยมากๆนะครับ อันนี้เดิมๆเลยนะ เดิมๆเลย ด้านหลังนะครับ กว้างขวางนะสำหรับตัวเบาะนั่งนะครับฝ้าด้านบนนะ อย่างที่แจ้งคุณผู้ชมไม่มีเลยรอยเจิมรอยยันนะ สภาพดีสุดนะครับ เลขไมล์40,000คุณผู้ชม เอาไปใช้งานต่อยาวๆนะหัวน็อตบานพับทุกอย่างนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขครับผมเมคองเมคอาร์ตสติกเกอร์ทุกอย่างชัดเจนนะ นี่สวยคมเป็นที่สุดนะครับคันนี้ บอกเลยว่าน่าโดนมากๆนะครับน่าโดนมากๆ จองกันให้ทันนะครับผม ในส่วนตัวเลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งไปเพียง 47,000 โลเท่านั้น แล้วดูความใหม่คุณผู้ชม QR code สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบๆเลย โครงสร้างนะครับผม ในส่วนของตัวเครื่องเล่นวิทยุนะครับแท้เดิมโรงงานนะ ตัวแอร์บอกเลยว่าฉ่ำบอกเลยว่าเย็นครับผมสำหรับ Toyota Vios ไม่ต้องพูดถึงเนาะหัวเกียร์ใสกริกนะครับ ตัวนี้คอนโซลเกียร์นะ สภาพดีสุดนะ ของดีคุณผู้ชม เกียร์ใส่ของกว้างขวางแน่นอนนะครับ กว้างขวางแน่นอน ในส่วนของตัวม่านบังแดดนะครับ ฝั่งซ้ายสุดเนาะสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับ แล้วก็ถุงคลุมเนี่ยโอ้โหดูดิความหนืดคุณผู้ชมดูความหนืดดิใหม่มากนะครับ แล้วไฟเฟยทุกอย่างติดหมดนะคุณผู้ชมนะนี่สวยกริบเลยนะครับ ถุงคลุมยังอยู่แบบครบๆเลย เลขไมล์น้อยมากดู 47,000 โลครับผม สุดจริงนะครับ สุดจริงสภาพอย่างใหม่เลยคุณผู้ชม น่าโดนสุดๆนะครับน่าโดนสุดๆนะโครงสร้างนะครับผมบอดี้ตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในนะครับพลาดไม่ได้จริง ๆ ครับผม พลาดไม่ได้จริง ๆสำหรับคันนี้นะครับ ลองดูนะคุณผู้ชมนะ ถ้าตัดสินใจจะซื้อ Vios อยู่อย่าลืมคันนี้นะครับ ดูดิกุญแจอย่างใหม่เลยนะครับตาโลโก้โตต้าชัดเจนหมดนะ เลขไมล์40,000นะ โอ้โหนะ หัวน้องหัวน็อตนะครับ ไม่มีรอยแกะครับผม ในส่วนของตัวแผงประตูทุกอย่างเนี่ย คมสวยหมดเลย งานดีแน่นอนนะครับ งานดีแน่นอน ภายในสวยกริบนะครับคันนี้ล้อแม็กอัลลอย4ล้อนะที่ผมพาดูเนี่ย ไม่มีริ้วไม่มีรอยสักนิดนะครับ ตัวยางเนี่ย ผมว่ายังใหม่อยู่นะ เอาไปใช้ต่อยาวๆเนี่ยยังบอกต้องบอกว่าคุ้มมากๆนะครับ ปี24เลยคุณผู้ชม เนี่ยโครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระโหลกซุ้มล้อทั้ง4ล้อนะ ไม่มีรอยเชื่อม รอยตัดรอยต่อแน่นอน ตัวโช้คตามสีโรงงานครบๆนะครับ คันนี้เป็นรถที่หล่ออีกหนึ่งคันนะ 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ 359,000 บาทเท่านั้น 1.5 Entry นะครับ 1.5 Entry คุณผู้ชม นี่ เครื่องยนต์นะครับ ได้เป็น Duo VVTi นะครับ ตัวนี้ก็ต้องยอมรับเลยว่าเครื่องอึดเครื่องถึกเครื่องทนอีกหนึ่งรุ่นเลย หายากสุดๆนะครับสำหรับตัว รถเก๋งนะในตลาดตอนนี้นะที่จะเอามาเทียบ Toyota Vios เนาะถ้าเทียบก็น่าจะเป็น City นะครับ แต่พวกอารมณ์อะไรเนี่ยอันนี้ต้องยอมรับว่า Honda เนาะมันก็ยังจะ มีความแรงอยู่บ้างนะครับ แต่ถ้าเป็นสมมติ Toyota Vios เนี่ย maintenance นะครับในการเข้าศูนย์บริการนะค่อนข้างที่จะถูกเลย แล้วก็อะไหล่ทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าย่อมเยาถูกกว่า Honda City ถึง 3 เท่าเลยคุณผู้ชมถือว่าคันนี้เป็นหนึ่งรุ่นที่ค่อนข้างที่จะคุ้มนะสำหรับใครที่กำลังตามหารถเก๋งเล็กนะครับอเนกประสงค์ ขับขี่ง่ายขับสนุกนะครับเร่งทรงเร่งแซงทางใกล้ทางไกลเขาตอบโจทย์หมดนะสำหรับ Toyota Vios นะครับหม้อลมเบรกเนี่ยสวยสดงดงามเลยนะท่อแอร์สายไฟนะครับฟูกด้านหลังเครื่องสมบูรณ์ตานะแบตเตอรี่ลูกใหญ่ตาแมวแบบชัดๆแบบนี้นะครับสีเขียวปื๋อเลยคุณผู้ชมใช้ต่อยาวๆ เบ้าโช้คสวยกริบนะครับ นี่หัวน็อตนะครับฝั่งแก้มไม่มีรอยแกะรอยไขเลยเมคอาร์ตทุกอย่างคมชัดนะครับ นี่เป็นไงสุดนะสติกเกอร์นะครับมาครบหมดนะห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ นี่สุดจะสวยเลย คานด้านหน้านะครับผมหมุดหมดทุกอย่างอยู่ครบนะครับคานเดิมคานแท้นะครับไม่มีคดไม่มีงอแล้วหัวน็อตคานเนี่ยไม่มีกระดิกสักจุดเลยคุณผู้ชม มีห้องเครื่องคันไหนที่มันแบบสุดยอดกว่านี้อีกนะใช้งานน้อยด้วยนี่ครับแล้วหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลย หัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยเมคอาร์ตชัดเจนหมดนะครับมาพร้อมปั๊มตาโตต้าไปครบๆนะฉนวนกันความร้อนด้านบนฝากระโปรงนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เลย เมคอาร์ตชัดเจนนะครับตัวนี้สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับ หล่อเหลือเกินคุณผู้ชม หล่อเหลือเกินนะครับคันนี้เอาไปใช้คุ้มๆครับผม สภาพอย่างดีABS มีไปครบๆหมดนะบอกเลยว่าน่าใช้นะครับ ระบบความปลอดภัยทุกอย่างมาครบเครื่องคุณผู้ชม108แรงม้า4สูบนะครับ จะเร่งแซงวิ่งทางใกล้ทางไกลทุกอย่างได้หมดนะตัวนี้เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่ผมมองว่าอเนกประสงค์เลยขับสนุกนะครับขับสบายนะแล้วก็ขับง่ายนะครับสำหรับ Toyota Vios ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยถ้าสนใจนะครับสามารถติดต่อเบอร์หรั่งได้เลยนะครับที่ 0986276862 นะครับหรือสามารถแอดไลน์เบอร์หรั่งได้เลยนะครับที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้ใครอยากมาดูรถจริงนะครับสามารถมาติมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะผมอยู่ เสรีไทย 68 แยกที่ 1 นะครับเป็นบริษัทเพชรยนต์ที่สาขาเสรีไทยนะครับก็คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลยติดต่อกันเข้ามาด่วนๆนะครับที่ 0986276862 นะครับอยากมาดูรถจริงแอดไลน์มานะเดี๋ยวผมส่ง location ให้อยู่ต่างจังหวัดนะครับโอนจองออนไลน์ล็อกรถไปก่อนได้นะครับถ้าอยากมาดูรถจริงวันไหนก็เดี๋ยวแจ้งกันอีกทีเนาะแต่ว่าโอนจองออนไลน์นะถ้าไม่สะดวกที่จะมานะครับผมดูคลิปนี้สามารถตัดสินใจได้ก็สามารถนะครับผมโอนจองออนไลน์มานะเดี๋ยวผมส่งไฟแนนซ์นะครับไปเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยทั่วประเทศนะไม่ต้องห่วงนะครับทุกอาชีพผมว่าออกได้หมดนะสำหรับ Toyota Vios ยอดจัดล้นยอดจัดเหลือนะครับเป็นรถที่เบอร์หนึ่งในตลอดกาลอยู่แล้วนะครับตั้งแต่โอ้โหซูรูน่าเนาะจนถึงปัจจุบันเนี่ยผมว่า Vios ก็ยัง ตึงอยู่เหมือนกันนะครับถึงจะเลิกผลิตไปแล้วนะครับแต่ว่าพวกอะไหล่ทุกอย่างก็ยังมีขายตามศูนย์ปกตินะครับไม่ต้องห่วงเลยเรื่องหลังการขายนะโตโยต้าแบบของดีอยู่แล้วคุณผู้ชมเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะครบถ้วนครับผมไว้เจอกันใหม่แน่นอนนะครับในคลิปต่อไปใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องหรั่งด้วยครับผมเดี๋ยวจะพยายามนะครับรถเกรด A คุณภาพแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกแน่นอนสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะครบถ้วนครับผมถ้าใครอยากให้รีวิวตรงไหนเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากนี้ที่ผมรีวิวไปนะก็สามารถคอมเมนต์นะครับด้านล่างกันเข้ามาได้นะครับผมแนะนำ พร้อมให้แนะนำเสมอนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ ฝากคันนี้ไว้ด้วยครับผม 1.5 นะครับตัว Entry คุณผู้ชม Toyota Vios นะครับอยู่ในโฉมปี 2019 เลขไมล์ 4,359,000 บาทเท่านั้นจับจองให้ทันครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ